สวัสดีครับ พบกับปดแคสต์ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในยุคนี้เราถึงมีปรากฏการณ์ด้อมหรือแฟนดอมหรือ FC หรือถ้าเรียกแบบคลาสสิกเลยก็ต้องติ่ง ที่ทรงพลังขนาดนี้ ทำไมคนบางกลุ่มถึงพร้อมที่จะปกป้องแม่หรือพ่อที่เป็นศิลปินดาราหรือแม้แต่อินฟลูเอนเซอร์แบบเอาเป็นเอาตายแม้ว่าคนที่ตัวเองชื่นชมนั้นจะทำผิดพลาดแบบชัดเจนทำไมเวลาทัวร์ลงใครสักคนนะครับถึงต้องมีกองทัพออกมาปกป้องราวกับว่ากำลังปกป้องพ่อแม่ของตัวเองหรือแม้กระทั่งการโดนสั่งให้ไปโจมตีคนที่ทำให้ไอดอลของตัวเองไม่พอใจไม่ชอบใจปรากฏการณ์นี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ครับมันไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งจะเกิดในยุคอินเทอร์เน็ตแต่มันคือเทคนิคคลาสสิกที่ถูกใช้มานานนับร้อยนับพันปีเพียงแค่เปลี่ยนสินค้าและแพลตฟอร์มเท่านั้นเอง วันนี้พอดแคสต์จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับกลไกทางจิตวิทยาสังคมที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นเทพเจ้าผู้แตะต้องไม่ได้ในพอดแคสต์ตอนการสร้างเทพเจ้าลัทธิบูชาตัวบุคคลจากเครื่องมือของเผด็จการสู่การสร้างอินฟลูเอนเซอร์ ลัทธิบูชาตัวบุคคลมันคืออะไรครับก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกับความหมายของมันแบบง่ายๆกันก่อนครับและต้องแจ้งก่อนนะครับว่าเนื้อหาต่อไปนี้มันเป็นการวิเคราะห์จากการศึกษาของผมเองเพื่อนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังทุกคนได้ฟังถ้ามีข้อผิดพลาดหรืออยากจะเสริมก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ลัทธิบูชาตัวบุคคลถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมามันก็คือแผนการตลาดสำหรับผู้นำครับมันคือกระบวนการที่ใช้สื่อมวลชนใช้โฆษณาชวนเชื่อและกลไกของรัฐหรือองค์กรเพื่อสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำคนเดียวให้กลายเป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่ฉลาดเกินมนุษย์ที่ดีงามไร้ที่ติและบางครั้งก็เกือบจะเป็นเทพเจ้าหรือจะเป็นพระเจ้าเลยก็ได้เป้าหมายสูงสุดของมันมีข้อเดียวครับคือการสร้างความจงรักภักดีแบบไร้เงื่อนไขทำให้ประชาชนรักและเชื่อในตัวผู้นำมากกว่านโยบายหรืออุดมการณ์ถ้าผู้นำบอกว่า1 บวก 1 เท่ากับ3ประชาชนที่อยู่ในลัทธินี้ก็จะต้องเชื่อว่ามันคือ3ครับ ถ้าถามว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คำตอบก็คือมันมีมาตั้งแต่ที่มนุษย์เริ่มมีผู้นำนั่นแหละครับในยุคโบราณการบูชาตัวบุคคลมันยังไม่ซับซ้อนมันคือการประกาศตัวตรงๆไปเลยครับว่ากูเนี่ยแหละคือเทพเช่นฟาโรห์แห่งอียิปต์พวกเขาไม่ใช่แค่กษัตริย์นะครับแต่เป็นเทพเจ้าที่เดินได้เป็นร่างอวตารของเทพฮอรัสพอเป็นแบบนี้ครับการต่อต้านฟาโรห์มันจึงไม่ใช่แค่การกบฏแต่มันคือการลบหลู่เทพเจ้าซึ่งโทษมันก็หนักกว่ากันเยอะ หรือในยุคจักรวรรดิโรมันจักรพรรดิอย่างจักรพรรดิออกัสตัสก็ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์หลังจากที่เขาตายการสร้างภาพลักษณ์ว่าผู้นำมีความเชื่อมโยงกับสวรรค์อย่างเช่นในประเทศจีนที่นับถือฮ่องเต้ว่าเป็นโอรสแห่งสวรรค์ที่ถูกส่งลงมาปกครองโลกมนุษย์มันคือการการันตีอำนาจที่ทรงพลังที่สุดครับเพราะมันทำให้อำนาจนั้นแตะต้องไม่ได้ แต่ลัทธิบูชาตัวบุคคลในความหมายของสมัยใหม่ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยครับมันเพิ่งจะเริ่มเกิดขึ้นจริงๆในช่วงศตวรรษที่ 20 นี่เอง สิ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ต้องมีเครื่องมือที่สำคัญครับนั่นก็คือสื่อคุณไม่สามารถสร้างลัทธิในระดับมวลชนที่มีผู้คนอยู่ภายใต้ลัทธิบูชาตัวบุคคลจำนวนมากได้ถ้าคุณไม่มีสื่อที่เข้าถึงมวลชน ในยุคโบราณคุณอาจจะสร้างรูปปั้นแต่ในยุคใหม่คุณมีวิทยุหนังสือพิมพ์ภาพยนตร์โปสเตอร์คนที่ถูกยกย่องให้เป็นบิดาของลัทธิบูชาตัวบุคคลในยุคโมเดิร์นหลายคนยกให้โจเซฟสตาลินแห่งสหภาพโซเวียตครับ หลังจากที่เลนินตายสตาลินต้องรวบรวมอำนาจเขาไม่ได้แค่โปรโมทลัทธิคอมมิวนิสต์แต่เขาโปรโมทตัวเองไปด้วยครับเขาสร้างภาพว่าตัวเองคือทายาทผู้ภักดีของเลนินเป็นบิดาแห่งประชาชาติเป็นผู้นำที่ปราดเปรื่องชื่อของเขาถูกนำเอาไปตั้งเป็นชื่อเมืองนั่นก็คือสตาลินกราดที่ถึงแม้ว่าภายหลังจะถูกเปลี่ยนกลับไปใช้ชื่อเดิม รูปปั้นของเขาผุดขึ้นทุกสี่แยกต้องมีการเปิดเพลงที่สรรเสริญเขาทุกวันใบหน้าของเขาอยู่ในห้องเรียนทุกห้องและต้องอยู่ภายในบ้านของทุกคนนี่คือแม่แบบที่เผด็จการในยุคต่อๆมาไม่ว่าจะเป็นฮิตเลอร์เหมาเจ๋อตุงหรือคิมอิลซุงเอาไปลอกการบ้านกันทั่วหน้าครับ เมื่อมีสื่อแล้วนี่คือขั้นตอนในการสร้างลัทธิบูชาตัวบุคคลให้สมบูรณ์แบบและนี่คือสูตรของมันครับ ลัทธิบูชาตัวบุคคลนะครับจะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่5ข้อและข้อแรกก็คือผู้นำจะต้องมีตำนาน ใช่ครับการที่จะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่มันต้องมีตำนานครับท่านประธานเหมาเจ๋อตุงที่เขาบอกว่าท่านประธานเหมาเจ๋อตุงเนี่ยครับสามารถที่จะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำแยงซีเกียงได้โดยแม่น้ำแยงซีเกียงเนี่ยมันไม่สามารถว่ายข้ามได้ง่ายๆเหตุผลก็คือเพื่อที่จะโชว์ว่าท่านประธานเหมาเจ๋อตุงนั้นแข็งแกร่งเหนือมนุษย์หรือ ท่านคิมอิลซุงแห่งเกาหลีเหนือที่ถูกโปรโมทว่าแทบจะเหาะเหินเดินอากาศได้ตอนที่รบกับญี่ปุ่น เรื่องพวกนี้ไม่จำเป็นต้องจริง 100% เลยครับแต่มันต้องยิ่งใหญ่และน่าจดจำครับ สูตรที่2นะครับผู้นำจะต้องอยู่ในทุกๆที่นี่คือการตอกย้ำแบรนด์ครับผู้นำต้องปรากฏตัวอยู่ในทุกที่ไม่ใช่แค่รูปปั้นตามถนนแต่จะต้องอยู่ในธนบัตรในสแตมป์ในห้องเรียนในห้องทำงานในบ้านเป้าหมายก็คือการสะกดจิตหมู่ครับให้คุณรู้สึกว่าท่านผู้นำนี่มองคุณอยู่ตลอดเวลาคุณไม่สามารถที่จะลืมหรือหลบหน้าหรือมองไม่เห็นเขาได้แม้กระทั่งในบ้านของตัวเอง ข้อที่3ผู้นำต้องถูกต้องเสมอ หัวใจของลัทธินี้นะครับก็คือผู้นำห้ามผิดพลาดถ้านโยบายล้มเหลวอย่างเช่นนโยบายการก้าวกระโดดไกลไปข้างหน้าของท่านผู้นำเหมาเจ๋อตุงที่ทำคนจีนอดตายกว่า 45 ล้านคนเรื่องราวนี้นะครับผมเคยทำเอาไว้แล้วในพอดแคสต์ตอนเชื่อผู้นำชาติมีภัยภัยพิบัติระดับหมอลำสังเวยชีวิต 45 ล้านคนใน 3 ปีเดี๋ยวจะขึ้นให้ไปกดฟังถ้าสนใจนะครับความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเนี่ยครับผมมันจะไม่ใช่ความผิดของผู้นำในขณะนั้นครับแต่มันจะเป็นความผิดของผู้ทรยศหนอนบ่อนไส้ศัตรูของรัฐหรือแม้กระทั่งภัยธรรมชาติคือโทษตัวเองทำไมครับในเมื่อคนอื่นยังมีให้โทษผู้นำจะถูกวางตัวให้เป็นผู้กอบกู้ที่เข้ามาแก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำพังเสมอครับไม่ใช่เข้ามา รับผิดว่าเป็นเพราะตัวเอง ข้อ 4 นะครับ ผู้นำจะต้องมีศัตรู ลัทธินี้จะแข็งแกร่งได้จะต้องมีศัตรูครับ ผู้นำจะต้องสร้างภาพว่าเรา ซึ่งก็คือหมายถึงประชาชนในชาตินะครับกำลังถูกคุกคามโดยพวกมัน เช่น พวกจักรวรรดินิยม ทุนนิยม พวกตะวันตก หรือใครก็ได้ครับ และมีเพียงท่านผู้นำเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะปกป้องเราก็หมายถึงประชาชนจากพวกมันได้ นี่คือการสร้างความกลัวแล้วยื่นความหวัง นั่นก็คือผู้นำให้กับประชาชนครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ผู้นำจะต้องถูกแสดงความจงรักภักดี การแสดงความจงรักภักดีในลัทธินี้ที่เห็นได้ง่ายๆเลยก็คือการจัดงานสวนสนามที่ยิ่งใหญ่ การโบกธง การร้องเพลงสรรเสริญพร้อมกัน การบังคับให้ท่องคติพจน์ของท่านผู้นำทุกเช้า พิธีกรรมเหล่านี้ไม่ใช่แค่การโชว์นะครับ แต่มันคือการบังคับให้ทุกคนมีส่วนร่วม และมันก็ยังใช้สอดส่องด้วยว่า ใครที่ไม่ยอมปรบมือ หรือปรบมือไม่ดังพอ คนนั้นอาจจะเป็นศัตรูครับ ทีนี้ก็มาถึงจุดที่น่าสนใจที่สุดนะครับ นั่นก็คือการวิวัฒนาการสู่ด้อมอินฟลูเอนเซอร์ในปัจจุบันนะครับ แล้วอินฟลูเอนเซอร์ในยุคนี้ เอากลยุทธ์ของลัทธิบูชาตัวบุคคลมาใช้ยังไง แน่นอนครับอินฟลูเอนเซอร์ไม่มีกองทัพหรือสื่อของรัฐแบบช่องทีวีมาบังคับคุณนะครับ แต่พวกเขามีสิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กัน นั่นก็คือคอนเทนต์และแพลตฟอร์มครับ รัฐถูกแทนที่ด้วยแพลตฟอร์ม โฆษณาชวนเชื่อถูกแทนที่ด้วยคอนเทนต์ เรามาลองเทียบองค์ประกอบ 5 ข้อกันดูนะครับ ข้อที่1นะครับ ผู้นำจะต้องยิ่งใหญ่กว่าคนธรรมดา ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น story ดราม่า อินฟลูเอนเซอร์ไม่ได้ว่ายข้ามแม่น้ำครับ แต่ตำนานของพวกเขาคือ ผมเคยจนมาก่อน ฉันเคยอ้วนและโดนบูลลี่ ผมเริ่มจากศูนย์ พวกเขาสร้าง story ที่มันสามารถจับต้องได้ เพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกว่า เขาก็เหมือนเรานี่ และถ้าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ นี่คือการซื้อใจในด่านแรกนะครับ ข้อที่2นะครับผมผู้นำจะต้องอยู่ในทุกๆที่ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นหน้าฟีด อินฟลูเอนเซอร์ไม่ได้มีรูปปั้นนะครับ แต่พวกเขาปรากฏตัวในมือถือของคุณครับ ตั้งแต่คุณตื่นนอน ตั้งแต่คุณแต่งหน้า คุณแต่งตัว คุณกินข้าว คุณเข้าห้องน้ำ คุณทำงาน คุณไปเที่ยว ไปจนถึงก่อนนอนนะครับ การเปิดเผยชีวิตส่วนตัวแบบ 24 ชั่วโมงใน 7 วันนี้ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์กึ่งเสมือนครับ คุณจะรู้สึกผูกพันและรู้จักเขา ทั้งๆที่คุณไม่เคยเจอเขาเลยสักครั้งนะครับ นี่คือการแทรกซึมไปในชีวิตประจำวันที่น่ากลัวกว่ารูปปั้นเยอะเลยครับ ข้อ 3 ผู้นำถูกต้องเสมอ มันจะถูกเปลี่ยนเป็นเกราะกันทัวร์นี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ เมื่ออินฟลูเอนเซอร์คนโปรดของใครสักคนโดนทัวร์ลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายของไม่ตรงปก การโกหก การพูดจาไม่ดี การเอาบุญมาบังหน้ารับเงินบริจาค ด้อมหรือสาวกหรือติ่งก็จะทำงานทันทีครับ มันไม่ใช่ความผิดของแม่ แต่มันเป็นความผิดของพวกแอนตี้ครับ แล้วบรรดาติ่งก็จะด่าพวกนั้นด้วยคำพูดคลาสสิกนั่นก็คือไอ้พวกอิจฉา มีคนจ้างมาดิสเครดิต มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ด้อมพวกนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นเกราะมนุษย์ ทั้งการปกป้องผู้นำของตนจากความผิดพลาดทุกอย่าง และการเป็นกองกำลังสำหรับนำทัวร์ไปลงคนที่ทำให้ท่านผู้นำไม่พอใจ หลักการนี้นะครับมันเป็นหลักการเดียวกับเผด็จการเป๊ะๆเลยครับ ข้อ 4 นะครับผู้นำจะต้องมีศัตรูอันนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นพวก hater ศัตรูของด้อมนะครับมันไม่ใช่จักรวรรดินิยมไม่ใช่พวกนิยมไม่ใช่พวกตะวันตกอีกต่อไปแล้วครับแต่มันคือพวก hater ครับอินฟูจะสร้างศัตรูร่วมนี้ขึ้นมานะครับแล้วบอกกับแฟนคลับว่าขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างเราจะจับมือกันฝ่าพวกใจร้ายไปด้วยกันฮือนี่คือการสร้างพวกครับมันทำให้ด้อมรู้สึกว่าตัวเองเป็นครอบครัวที่กำลังต่อสู้กับคนนอกที่ไม่หวังดียิ่งศัตรูเยอะครับด้อมก็ยิ่งรักกันเหนียวแน่น ข้อ 5 นะครับผู้นำจะต้องถูกแสดงความจงรักภักดีมันจะถูกเปลี่ยนเป็นการปั่นแท็กหรือการกดตะกร้าพิธีกรรมในยุคใหม่มันไม่ใช่การสวนสนามอีกต่อไปแต่มันคือการแสดงความภักดีผ่าน engagement ครับอย่างเช่นการปั่นแฮชแท็กเพื่อฉลองวันเกิดหรือเพื่อดันผลงานหรือเพื่อให้กำลังใจหรือจะเป็นการเข้าไปคอมเมนต์เพื่อให้อินฟูคนนั้นเห็นว่าตัวเองเข้ามาเม้นต์แล้วหรือจะเป็นการแชร์ในทุกๆโพสต์หรือการปกป้องเมื่อทัวร์ลงและสิ่งนี้ครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการกดตะกร้าเพื่อเป็นการอุดหนุนสินค้าการซื้อของที่อินฟูขายมันไม่ใช่แค่การซื้อของนะครับแต่มันคือการโหวตว่าฉันยังสนับสนุนคุณอยู่มันคือพิธีกรรมที่พิสูจน์ความภักดีได้เป็นอย่างดีเลยครับ เห็นไหมครับลัทธิบูชาตัวบุคคลมันไม่ได้หายไปไหนเลยมันก็แค่เปลี่ยนร่างครับยุคที่ฟาโรห์อ้างสิทธิ์จากสวรรค์มาสู่ยุคเผด็จการที่ใช้สื่อรัฐล้างสมองและมาถึงยุคปัจจุบันนะครับที่อินฟลูเอนเซอร์ใช้คอนเทนต์และความสัมพันธ์เสมือนมาสร้างติ่งเครื่องมือเปลี่ยนไปครับจากรูปปั้นหินกลายเป็นหน้าจอมือถือสินค้าก็เปลี่ยนไปจากอุดมการณ์ทางการเมืองกลายเป็นครีมกวนหรือไฟเบอร์หลากหลายยี่ห้อที่กินแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมเพราะเผลอๆคนที่เอามาขายให้ยังไม่เคยกินด้วยซ้ำครับแต่แก่นของมันก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับนั่นก็คือการสร้างความจงรักภักดีแบบไร้เงื่อนไข ในยุคของสตาลินลัทธินี้ถูกควบคุมโดยรัฐครับแต่ในยุคนี้ลัทธิบูชาตัวบุคคลมันกลายเป็นธุรกิจที่ใครก็สามารถสร้างได้จากห้องนอนของตัวเอง คำถามสุดท้ายที่น่าคิดครับ ทุกวันนี้คนที่เรากดติดตามอยู่ทุกวันเราติดตามเขาในฐานะผู้ติดตามหรือเรากำลังติดตามเขาในฐานะสาวกกันแน่ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ